สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางเต็มศิริ บุญชูช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ตัวแทนระดับภาคใต้ ในการเสนอขอรับรางวัล OBEC AWARD ระดับชาติ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
ข้าพเจ้ามีคุณสมบัติเบื้องต้นเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ที่กำหนด คือ เป็นผู้บริหารสถานศึกษามาเป็นเวลา 5 ปี 3 เดือน และสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาจนได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 มีระดับคุณภาพดีมากทุกมาตรฐาน ด้านการครองตน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้อง ด้านการครองคน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานร่วมกับผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้อื่นด้วยความสร้างสรรค์และส่งเสริมการสามัคคีในหมู่คณะ ด้านการครองงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานจนประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับในระดับต่างๆ ด้านสมรรถนะที่สำคัญ ข้าพเจ้ามีสมรรถนะที่สำคัญสามารถวางแผนและปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นจนได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านเขียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม และมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็นอยู่ในระดับดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน ผลการทดสอบคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ผู้เรียนได้รับผลการทดสอบมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกกลุ่มสาระ และมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการสอบธรรมะสนามหลวง ได้ระดับนักธรรมเอกระดับประถมศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้เสนอขอรับรางวัลได้จัดทำนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียมด้วยรูปแบบการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ 456 สู่ความเป็นเลิศ โดย BKCC Model หรือบ้านคลองช้าง Coaching Model ความเป็นมาของนวัตกรรม ผู้เสนอขอผลงานได้พัฒนานวัตกรรมซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกิดจากการใช้ DLTV ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าพัฒนานวัตกรรมโดยใช้ BKCC Model อันประกอบด้วย Brainstorm คือการระดมสมอง Knowledge Sharing คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Commitment for Success คือการมุ่งสู่ความสำเร็จของคณะครูโรงเรียนบ้านคลองช้าง โดยการโคชชิ่งโดยผู้บริหาร เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ 456 อันประกอบด้วย 4 ข้อพื้นฐานที่สถานศึกษาต้องมี 5 ข้อที่ผู้บริหารต้องทำในการจัดการเรียนรู้ DLTV และ 6 ข้อที่ครูต้องนำไปปฏิบัติในการจัดการเรียนรู้ สู่ความเป็นเลิศคือ คุณภาพผู้เรียน นวัตกรรมการบริหาร การได้รับการยกย่องชื่นชม และการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ มีการออกแบบการพัฒนานวัตกรรม โดยดำเนินตามกิจกรรมที่ออกแบบไว้ทุกขั้นตอนและมีการปรับปรุงตลอดจนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ครูได้รับความร่วมมือและความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต้นสังกัดในการนิเทศติดตามและให้คำชี้แนะ เน้นการมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรมของผู้เกี่ยวข้องทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อร่วมวางแผนและดำเนินการตลอดจนการร่วมกันสรุปผลการดำเนินการ ผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมการบริหารในครั้งนี้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ผู้บริหารได้รับรางวัลผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ และสถานศึกษาได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติ ประโยชน์ของนวัตกรรมสามารถแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพผู้เรียน และยังส่งผลให้สถานศึกษาเกิดผลสำเร็จในการบริหารจัดการ ด้านการใช้ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม สถานศึกษาได้นำทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด มีการเรียนรู้ร่วมกันในการพัฒนานวัตกรรม ทั้งจากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และหน่วยงานภายนอกเพื่อพัฒนานวัตกรรมให้มีประสิทธิภาพ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆ ได้แก่ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับเครือข่ายสถานศึกษา และระดับภาค นวัตกรรมที่นำไปใช้มีความง่ายในการใช้งาน การจัดการเรียนรู้ DLTV ครูสามารถสร้างข้อตกลงกับนักเรียน นักเรียนสามารถควบคุมตนเองในการเรียนรู้ ซึ่งทำให้ประสบผลสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ได้ นวัตกรรมได้รับการยอมรับจากเครือข่ายสถานศึกษา จากเขตพื้นที่ จากศูนย์เครือข่ายสมศ.ภาคใต้ และระดับชาติ